สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่จ่อย เพิ่นว่าสามีเพิ่นฝันเห็นพ่อมาบอกเลขนะครับ เป็นตัวใดเฮาลองไปติดตามรับชมนะครับ ว่าเพิ่นมาบอกจังใดนะครับ เป็นลักษณะใดไปกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณยายจ่อยครับมื้อนี้หมอรวย มาขอสัมภาษณ์คุณยายนะครับ พอดีได้ยินคุณยายเว้าให้ฟังว่า คุณตาผู้เพิ่นบ่สำบายเนาะยายเนาะ
เพิ่นนอนอยู่ นอนนั่งอยู่ นอนติดเตียงนั่นแหละ
ติดเตียงแล้วฝันบ่ยาย
เออ ลาวฝัน ลาวฝันว่าพ่อเพิ่นมาหา ก็เพิ่นก็สิจ่มว่าบ่มีเงินมีคำนั่นล่ะ เพิ่นก็เลยสิให้เงินให้ได้เร็ว
ก็สิบอก
เพิ่นเลยสิจกเงินใบพันให้ซั่น
ครับ
ก็เลยเงินเหรียญ 10 ก็เลยตกลง ตกลงเพิ่นก็บ่ว่าจังได๋ล่ะ เพิ่นก็ยืนยิ้มอยู่ซื่อๆล่ะบัด
ผู้พ่อใหญ่นี่ยิ้มให้ซื่อ
พ่อใหญ่ผู้เพิ่นอันจกเงินน่ะ
ครับ มันจะยิ้ม ก็สิเป็นพ่อน้อยแล้วจ่มปากจ่มคอเลยเนาะ
แม่น ลาวสิจ่มมันแล้ว
จ่มปาก
บ่มีเงินมีคำอ่ะ
ก็สิจ่มปากจ่มคอหาพ่อเนาะ ผู้มาหาเนี่ยเป็นพ่อเนาะ ครับผม พ่อน้อย เอาแบงค์พันให้ติยาย ใส่มือบ่
บ่ใส่มือ หัวแต่จกดึงออกมา บัดนี้เงินเหรียญ 10 เลยตกลงว่าซั่น ดึงออกมาไผแม่นใบพันลาวว่า
ครับ
บ่ทันได้ให้บ่หยังดอก
บ่ทันได้ให้
หัวแต่ดึงขึ้นมาจากถุง
แต่ว่ามีเหรียญ 10 หล่นพร้อม เหรียญ 10 หล่นลงเนาะ
เป็นจั่งใดมันสิเป็นเลขบ่
สิว่าเป็นจังซี่ยายเฮา
เพิ่นก็บ่ฝันจักเทื่อดอกนะว่า
เออ แม่นอยู่ บ่เคยได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นฝันเทื่อ วันนี้ลาวฝันลาวจำได้เลยติยาย
ลาวจำได้อยู่ แต่เก่าลาวก็จำอันนั้นอันนี้บ่ได้ดอกเดียว
ครับผม แต่ว่าวันนี้ อันแม่ว่าให้จำได้เรื่องของฝันวันเนี่ย นะครับ หาพ่อใหญ่มาให้โชค หาได้ พอได้ปลดทุกข์ปลดยากเลยเนาะยายเนาะ
ว่าปลดทุกข์ปลดยากแล้ว
พ่อใหญ่ลาวก็ป่วยจักเดือนละยาย
ป่วยได้ 3-4 เดือนแล้ว
ป่วยได้ 3-4 เดือนเนาะ ก็ลุกบ่ได้เนาะ เพิ่นไปยะ ลุกยากไปยากแล้ว เพราะว่าลาวบ่สำบายแฮงนะครับ พ่อใหญ่ก็เป็นยาย แต่เก่าแม่นพ่อใหญ่ดูแลยาย วันนี้ยายดูแลพ่อใหญ่ สลับกันเนาะ
บ่เป็นตาไหวก็เลยเอาลูกมาอยู่นำ
เออ ก็ได้แต่เอาลูกมาอยู่นำเนาะครับเนาะ โอ้ย ก็ลำบากเนาะยายเนาะ ลูกเต้าก็บ่หลายบ่ยาย มีสองคนเนาะแม่นบ่
มีสองคนนั่นล่ะ มีแต่ ครับ เขตกับอีอ้อย
ครับ ความฝันนี่จังซี่ แต่เก่าเขาก็สิตีแบงค์พันเนาะ แบงค์พันหรือ 10 หล่น ให้เฮาตี 00 มันก็สิได้คือกันเนาะยายเนาะ 00 กับ 10 เนาะ ให้ตามหลักว่านะครับ 10 คือเหรียญ 10
แม่ก็สิว่าจังซั่นล่ะ คันแม่นซื้อก็ซื้อ 00 กับ 10 น่ะ
แต่ว่าพ่อนะเขาก็ตีนำเก้าก็ได้นะครับเนาะ พ่อนำเก้านำผีก็ได้ ผีเป็น 60 90 ก็ได้ ส่วนใหญ่ยายฝันเห็นคนตาย พ่อใหญ่ฝันเห็นคนตายก็มักเป็น 60 เนาะ เอา 90 60 เอา 1 ใส่นำ นะครับ ตามหมอรวยตีได้เนี่ย ผมคิดว่าก็สิเป็น 910 สิแม่ยาย ส่วนก็ 610 สินะ แต่ว่าผู้บ่มักก็เรียงเอาใหม่ แต่ว่า 10 ออกยากก็เรียงใหม่เด้อพี่น้องนะครับ หมอรวยก็สิขออนุญาตเรียงใหม่นำแน่ เพื่อว่ามันสิออกง่ายเนาะ ก็สิเป็น 091 นะ 061 61 ผมซื้อได้ยาย เออ ผมก็ไปซื้อลอตเตอรี่ 061 เออ มันเข้ากันกับเลขผมซื้อแหละ ว่าตัดมาก็ตัด ตัด 91 91 61 10 แล้วก็ 00 ยายเนาะ นี่ล่ะยายตีได้ส่ำนี่ล่ะ
ตีได้ส่ำนั้นล่ะ
ครับ มันก็สิจริงๆก็บ่หลายตัวดอกนะครับเด้อนะครับ แต่ว่าหมอรวยก็ว่าคุณตาลาวเป็นผีนำนะครับ ก็อาจสิเป็น 90 60 ก็ได้ ก็บ่หลายตัวตัวเนี่ย ไอ้ตี 90 60 นำอีกก็สิหลายเลย แต่ว่าก็เอาโลดเอา งามอยู่ มักอยู่ ขึ้นมักอยู่ ขึ้นไปขึ้นมาก็ได้ เอาโลด ผู้ใดมักก็ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ ผู้มักก็ผ่าน <laughs> นะครับ อันนี้ตีกันซื่อๆดอกนะครับ ให้หลักๆกันแน่นี่ในสามตัวน่ะเนี่ยเนาะ ยายมักตัวใด ตัวมักอีหลีมัก 10 บ่
10 กับ 00 นั่นน่ะ
10 กับ 00 เนาะนะครับ
อันนั้น เขาไปเที่ยวเขาใหญ่แหม รวยช้างจังมา อันนั้นรถเห็นบ่
เออ
บาดนี้ช้างจังมา ม้างรถเขามา อันนั้นรถเขาปีนรถท้องเขารถ หงายท้องขึ้นสองพลิก
ครับ
ช้างเขาเจ้าของเขาพาไปเที่ยวเขาเลยจอดไว้แหม
ครับ เอ๊ะ เห็นทะเบียนบ่
อัน 988 พะนะ เขาว่า เขาว่าทะเบียนรถตัวใดล่ะพะนะ เขาถามกันอยู่นั่นนะ
ช้างพลิกรถเนี่ย แล้วได้ยินว่าเขาเว้ากันเนี่ย
ได้ยินฮอดว่าเขาเว้ากันพุ้นแล้ว ยายเบิ่งซุมื้อข่าว
ครับ ช้างพลิกรถเนาะ พลิกรถ
มันก็ปีนท้อง ท้องก็ปีนหงายกว่า ปีนขวางปีนหงายอยู่
988 เนี่ย 988 เด้อ ช้างพลิกรถนะครับ ได้เบิ่ง ถ้าเขาเคยมีเด้ ผมเคยยินเขาเว้าอยู่ ช้างไปเตะป้ายทะเบียนรถเขาออกอีหลีไหม <laughs> อันนี้ช้างพลิกรถก็บ่แน่คือกันเด้นะครับ
อันนั้น 988 นั่นน่ะ
ช้าง
เขาใหญ่เขาขาวสองมื้อ
ครับผม เอานะครับ สรุปว่างวดนี้นะครับ คุณยายกะเลขบ่หลายตัวนะพี่น้อง หมอรวยตีในเพิ่งหลายตัวเลย <laughs> นะครับ อันนี้ก็เรียกเอาโลดนะครับ ก็สิบ่หลายดอก
เรียกซื้อเอา
ครับ ความฝันนี่ของคุณยายคือ พ่อน้อยลาวฝันเห็นพ่อมาให้นะครับ เอาแบงค์พันจกแบงค์พันมาแล้วก็เหรียญ 10 หล่นนะครับ เหรียญ 10 หล่นลง แต่ว่าแบงค์พันมันถืออยู่ ท่านเอาให้เนาะ หมอรวยก็เลยตีว่า ซอยคุณยายว่าผู้เฒ่าพ่อต้องเป็น 9 910 นะครับ หมอรวยก็เลยว่าเลข 910 หามันออกยากก็เปลี่ยนเป็น 091 นะครับ ก็ว่าผู้ตายเป็นผีก็เลยตี 610 นำนะครับ ให้กลับก็เป็น 061 นะครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้คือหลักๆ เลขของคุณพ่อเนาะ ก็สิประมาณนี้ หมอรวยก็เลยตัดเลขให้นำนะครับ ว่า 91 61 10 00 วันนี้ขึ้นไปขึ้นมา 90 60 คืองามแท้ก็เลยเอานำนะครับ แต่พี่น้องมักเด้อนะครับ
ป่วยติดเตียงนั่นล่ะ
ครับ แต่ถ้าผู้ใดมักก็ลองเอาก็ได้นะ 90 60 แล้วแต่มักเด้อนะครับ แต่ว่าตัวเน้นอีหลีของแม่คือ 10 กับ 00 หมอรวยตีเพิ่มให้ 910 กับ 610 แค่นั้นนะครับ ที่เหลือเป็นตัวตัดเด้อนะครับ ผู้ใดมักตัวใดก็เลือกเอา บ่มักก็ผ่านนะครับ เลขบ่หลายตัวดอก ตีไปตีมามันทั้งหลายตัว <laughs> แต่ผมมันงามสุดตัวก็เลยบ่อยากถิ่มนะครับ นะครับ ก็ลองคัดเอาเลือกเอาเด้อนะครับ ความฝันของคุณตาน้อยเนาะ คุณตาน้อยลาวก็บ่สบายนอนติดเตียงนะครับ ก็บ่สบายมาเป็นเดือน ก็ 2-3 เดือนแล้ว ลุกบ่ได้เลยติยาย
บ่ ลุกบ่ได้
แล้วก็สิจ่มปาก
แต่ว่าลาวหัวแต่กินข้าวได้ แต่กี้ลาวบ่กินข้าว บัดนี้ลาวได้กินข้าวแล้วเด้อ
ก็สิจ่มปากจ่มคอหาพ่อหาแม่เนาะ
ว่าทุกข์ยากแต่คือบ่มาบอกเลขบอกหยังแน่ เท่ากับ
ครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือว่าลูกสาวก็ต้องลางานออกมา ลางานมาดูแลตาคุณยาย บัดนี้ คุณพ่อก็บ่ได้เฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
บ่
ก็สิมีเงินเดือน แต่เงินเดือนผู้สูงอายุ
เงินเดือนผู้สูงอายุก็บ่ได้
เซ็นฮอดบ่แม่
ฮอดแล้ว แต่ว่าบัตรกดเงินมันสิ้น โอ้ ได้เฮ็ดบ่ได้ ตากับผู้ป่วย เขาว่าให้ผู้ป่วย
บัตรกดเงินนี่ บัตรกดเงินก็เบิดอายุ ตาต้องไปเซ็นก็ไปบ่ได้บัดนี้
เออ ไปบ่ได้ก็เลยบ่ได้เงิน 4 เดือนแล้ว
4 เดือนแล้ว
แต่พัดป่วย
เงินผู้เฒ่าอีก โอ้ยนะครับ
เงินผู้เฒ่าก็มักชะยักไว้ แต่กี้ก็ได้อยู่เดือนละ 700 อยู่
นี่แหละเขาว่าน้ำลำบากก็มีแนวมาตื่มคือว่าล่ะ
ผู้ละ 700 อยู่ผัวกับเมียก็ได้ พอได้ใช้อยู่
แต่ว่าก็พอดีอัน คุณตาเลยจ่มปากจ่มคอแล้วเนาะคุณแม่เนาะ จ่มไปจ่มมาก็เห็นพ่อของคุณตาน้อยนี่ล่ะ มาหา มาจกแบงค์พัน จกแบงค์พันออกมาแล้วก็เหรียญ 10 หล่น ให้ตาม 10 ไอ้ผมคิดนี่เหรียญ 10 หล่นก็อาจจะ 10 ล่างแล้ว <laughs> น้อยนะ 01 10 ล่างก็เป็นไปได้ หรือจะเป็นพ่อตี 9 กับ 910 นะครับ 091 ว่าสิ พอตายแล้วก็เป็น 6 ก็ได้ เป็นผีนะครับ ก็ 610 061 นะครับ แต่คุณยายมักอีหลีคือตี 10 กับ 00 เด้อนะครับ เอาก็สรุปประมาณนี้แหละครับ ความฝันของคุณตาน้อยนะครับ มาเล่าสู่ฟัง พอดีคุณยายก็ว่า เพิ่นขอได้มาแบบนี้นะครับ ก็มีช้างพลิกเด้อพี่น้อง เออ ก็ลืมเรื่อง ยายว่าเบิ่งข่าวช้างพลิกรถ
เออ นี่พลิกรถ รถจังซี่ล่ะ แต่ว่ามันสีดำ
ครับ สีดำเนาะ 988 ทะเบียนนะครับ ก็เป็นเลขมักหมอรวยเด้อ 98 เนี่ยครับ เอา ขอบคุณคุณยายหลายเด้อ ที่เอาความฝันดีๆ แนวทางดีมาฝากพี่น้องเอฟซีนะครับ ก็ฝากไว้ในเด้อพี่น้อง มักนำก็ซื้อเด้อครับเด้อ เลขบ่หลายตัว แต่ว่าตีไปตีมามันหลายตัวนะครับ นะครับ มันก็ตัดแม่ เขาเคยตีเขาสามตัวนะยายเนาะ ก็เลยว่าสิเล่นสองตัวก็เลยเสียดายนะฮะ มันเข้าสามตัวอีก ในงวดนี้นะครับ ก็เลยตีให้คุณยายเน้นๆ เลยนะครับ มักตัวใดก็ตัดเอา 091 061 อะพี่น้อง หรือสิเป็น 910 610 ส่วนยายมักเน้นๆ ก็คือ 10 กับ 00 เด้อนะครับ ขอให้โชคให้หมาน ในทางของคุณแม่จ่อยนะครับ เด้อนะครับ มีโชคมีชัยก็พอได้ซอยคุณตาเด้อ ผู้ใดอยากซอยคุณตา
พอได้ซื้อแพมเพิร์สให้
แพมเพิร์ส น้ำหยังสบู่ของใช้คนป่วยเนาะแม่เนาะ ฝากขอบคุณเอฟซีด้วยนะครับ ให้โชคให้หมานก็อย่าลืมคุณยายเด้อ หรือคุณตาเด้อนะครับ พอได้ซอยเพิ่นเนี่ยนะครับ เพิ่นก็ฝันดีหยังดีเพิ่นก็สิมาบอกคือเก่าล่ะนะครับเนาะคุณยายเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ ขอบคุณ